สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูมีความรู้อะไรมาฝากบ้าง ไปดูเลยครับ
สุขภาพดี การมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เพราะการมีสุขภาพที่ดีทำให้ชีวิตของเรามีความสุข สามารถเรียนหนังสือหรือทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จ ความหมายและความสำคัญของสุขภาพ สุขภาพหมายถึง การมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เป็นโรค มีจิตใจและอารมณ์ที่ดี และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เพราะถ้าสุขภาพดีเราก็จะไม่เจ็บป่วย มีร่างกายที่เจริญเติบโตสมวัย มีจิตใจที่เป็นสุข อีกทั้งยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสมาชิกในครอบครัว เพื่อนๆ และบุคคลอื่นๆ ในสังคมได้ ลักษณะของบุคคลที่มีสุขภาพดี มีลักษณะดังนี้ มีร่างกายที่แข็งแรง เจริญเติบโตตามวัย และไม่เป็นโรคหรือเจ็บป่วย โดยการที่เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและไม่เจ็บป่วยนั้น เราต้องดูแลสุขภาพของตนเอง ได้แก่ กินอาหารที่มีประโยชน์อย่างครบถ้วน และเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะการกินอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และป้องกันโรคไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่าย มีอารมณ์และจิตใจที่เป็นสุข ไม่เคร่งเครียดและวิตกกังวลจนเกินไป เพราะคนที่มีอารมณ์และจิตใจเบิกบานแจ่มใส ไม่เครียด ย่อมมีความสุข หน้าตาผ่องใส ส่งผลให้มีร่างกายที่แข็งแรง นักเรียนจึงต้องควบคุมอารมณ์และจิตใจของตนเองให้เป็นปกติสุข โดยไม่เก็บเรื่องใดๆมาคิดมากจนเกินไป ถ้ามีปัญหาให้ปรึกษาพ่อแม่ ครู หรือผู้ปกครอง รวมทั้งเล่นและพูดคุยกับเพื่อน หรือทำกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบและมีประโยชน์บ้าง ไม่ควรยึดติดหรือจริงจังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ได้แก่ การอยู่ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว การอยู่ร่วมกับเพื่อน การอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคม นอกจากนี้การที่เราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั้น จะต้องมีความเข้าใจในจุดดีจุดด้อยของตนเอง และยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้เกิดการปรับตัวและอยู่ร่วมกัน เช่น ให้อภัยเมื่อเพื่อนทำความผิด และไม่เป็นไปตามความต้องการที่เราคาดหวัง มีน้ำใจและช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่า รับฟังความคิดเห็นและคำสั่งสอนของพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ ช่วงลองทำดู ให้นักเรียนถ่ายคลิป การปฏิบัติตนเพื่อให้มีสุขภาพดี เมื่อเข้าใจแล้วไปถ่ายคลิปกันเลยครับ เสร็จแล้วส่งมาที่กลุ่มส่งงานวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ใครยังไม่เข้าใจให้ดูคลิปการสอนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ แล้วพบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ